สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ฮะ ตัว mixer ผมใช้ประโยชน์ โดยการ เรียกว่า ทำ Facebook Live นะครับทำให้เสียงไมค์คอนเดนเซอร์มีเสียงดังด้วย แล้วก็สามารถปรับเสียงทุ้มกลางแหลมได้ด้วยสำหรับการทำ Facebook Live นะครับ นอกจากการทำ Facebook Live เนี่ยนะครับเพื่อนๆฮะคุณจะต้องมีกล้องที่ ค่อนข้างดีหน่อยก็แล้วกันนะครับ แนะนำยี่ห้อ Logitech นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาใช้ดูนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากใช้เสียงตอนแรกเนี่ยนะครับ ซื้อ sound card มาด้วย แต่ว่า เนื่องจากว่า sound card ไม่มีความจำเป็นนะครับ ตัว sound card เดิมมีอยู่แล้ว sound card แยกก็สรรหามานะเพื่อที่จะทำให้เสียงมีคุณภาพดี แต่ว่าปรากฏว่าพอซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใช้เป็นตัว mixer ตัวนี้แทน ซึ่งประโยชน์ค่อนข้างสูงมากนะครับ หลังจากที่ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ในราคา1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่นะครับ มี ช่อง AUX out 2 ช่องนี้นะครับ ช่อง Main out 2 ตัวนี้ครับ การต่อเข้าคอมจะต้องมีแจ็คตัวนี้นะครับ หัวแจ็คแบบนี้นะฮะ ผมซื้อมาทั้งหมด 4 ตัวใส่เข้าไปเลยครับ 4 จุดนะฮะ ตัว AUX 2 ตัวนี้นะครับ แปลงหัวจะเป็นแจ็คตัวนี้นะครับ เสียบ เข้าไปนะครับ แจ็คตัวนี้ เข้าไหนครับแจ็คตัวนี้ AUX ช่องนี้เข้าช่องไมค์นะครับ เสร็จปุ๊บ ตัว Main out นะครับ Main out เราต้องมีแจ็คอีกหนึ่งสายนะครับ อันนี้ผมสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ กับแจ็คตัวนี้นะครับ ใช้เสียบที่ช่อง Line In ในการ์ดคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แค่นี้ฮะง่ายๆ และการตั้งค่าเนี่ยใคร สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ ตามแชทข้างล่างเนาะ เหมือนกับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้กับการใช้ ตัว mixer ต่อเข้ากับคอมนะครับ ตัว mixer ตัวนี้นะฮะยังจะเป็นหม้อแปลงนอกนะครับ หัวเป็นแจ็คนี้นะครับ แล้วก็ หม้อแปลงตัวนี้ครับ การใช้ mixer ตัวนี้นะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องใช้ sound card เพิ่มก็ได้สำหรับคอมพิวเตอร์ PC หรือ Phantom 48 โวลต์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ใครที่ ต้องการ ซื้อไมค์มาแล้วไมค์ทำไมเสียงไม่ดังต่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วไมค์ไม่ดัง อันนั้นคุณไม่มี ไฟ power 48 โวลต์นะครับ Phantom ตัวนี้มีด้วยนะครับ ตัว mixer ตัวนี้มีด้วยนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ กดใช้ก็คือไฟจะแดงขึ้น คุณผู้ฟังท่านไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำตอบนะครับสำหรับการทำ Facebook Live หรือต่อเข้าคอมอย่างอื่นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาและเสียเงินหลายรอบนะ ฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ